สวัสดีครับทรัพย์ โสภณเจริญยนต์นะครับ วันนี้มีสินค้าดีๆ พิเศษสุดมากันอีกแล้วนะครับอ่าสวยๆ พร้อมใช้งานเลยนะครับ วันนี้ผมนำเสนอที่คูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ รุ่นพัดนะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับ เป็นไดสตาร์ทแท้จากโรงงานนะครับ ตัวนี้สภาพนะครับการันตีให้เลยนะครับ อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แท้นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แท้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แท้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ แล้วจะทำรีวิวให้ดูนะครับ และอย่าอย่าพลาดนะครับ วันนี้โปรพิเศษเลยสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ signature คืออะไร ความพิเศษคืออะไรนะครับ เดี๋ยวรับชมพร้อมกันนะครับผมนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆก่อนนะครับ จุดแรกเลยนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ใช้ไปแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ชั่วโมงนะครับ รับประกันนะครับว่าเป็นเลขไมล์แท้ไม่มีการไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ เรือนปั๊มแท้นะครับ ไม่มีรอยถอดนะครับนี่ครับ นี่นะครับ พาดูกันเลยนะครับ นี่นะฮะตามที่นิ้วผมชี้เลยนี่นะครับ เรือนปั๊มไม่มีรอยถอดนะครับนะครับ แล้วก็น็อตฝาสูบไม่เคยถอดนะครับ สวยๆก็เลยสำหรับเครื่องนี้ ราคาพิเศษด้วยนะครับ ฟังกันให้ดีก่อนจบคลิป เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังน็อตฝาไม่เปิดนะครับนี่นะครับ รับประกันนะครับ แล้วก็น็อตล้อไม่เปิดนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับอ่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพูดก่อนนะครับ เป็นรุ่นซุปเปอร์วาลนะครับ รุ่นตาไฟใหญ่นะครับ เป็นรุ่นซุปเปอร์วาลตาไฟใหญ่เดิมทุกจุดนะครับผมอ่าก่อนจะเริ่มรีวิวสตาร์ทกันเดี๋ยวจะพามาดูสิ่งพิเศษสำหรับเครื่องนี้นะครับนะฮะวันนี้นะครับถ้าใครดูอยู่นะครับนี่ครับ ผมจัดโปรพิเศษให้ โปรพิเศษให้ฟังให้ดีนะครับ แถมฟรีนะครับผมอ่าแผงสตาร์ทนะครับ พร้อมตัวชาร์จไฟ สายบวกสายลบนะครับ นี่นะครับ จัดให้นะครับอ่าความยาวด้านบวกหนึ่งเมตรความสั้นอ่าความยาวของด้านลบหนึ่งเมตรนะครับ แบตเตอรี่ไม่แถมนะครับ ใช้ประกอบรีวิวเฉยๆนะครับผมรับประกันให้สองเดือนเต็มถ้าซื้อจากเรานะครับ เครื่องนี้นะครับใครใครเลื่อนมาเจอคลิปนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับผม อันนี้จัดโปรให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนการจัดส่งตัวนี้นะครับจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ รายละเอียดรายละเอียดนะครับ รายละเอียดโทรมาสอบถามกันนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรผมทิ้งไว้ที่หน้าโพสต์กระดาน YouTube นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด ย้ำอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเผื่อท่านใดฟังทันนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่หัวกระดานโพสต์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด นะครับ เบอร์นี้ชัดเจนครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงพร้อมกันครับ เวลาผ่านไปหลายนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวทุกท่านจะเบื่อกันซะก่อนนะครับสำหรับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ เดิมๆ สวยๆ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวสนนราคาไว้ก่อนก่อนสตาร์ทนะครับ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ ท่านใดนะครับท่านใดมารับสินค้าหน้าร้านนะครับสำหรับเครื่องนี้มีน้ำใจลดให้กันบ้างได้นะครับตัวนี้ราคามาแพงแล้วจัดโปรให้ราคาเบาแล้วนะครับท่านใดมาหน้าหน้าร้านนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับลดค่าน้ำมันทันที หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทราคาตั้ง สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับราคานี้ไม่รวมส่งนะครับตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงก่อนนะครับ อ่าแต่เราจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงพร้อมกันนะครับ ใช้ง่ายนะครับ สบายปลอดภัยด้วย เร่งสตาร์ท เร่งสุดล้อสนิทนะครับรับประกันนะครับนี่นะครับ แรงอัดดีเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังอีกทีนะครับท่านจะได้รู้ว่ามันปลอดภัยแล้วก็ ใช้งานง่ายนะครับ สำหรับแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับวันนี้ก็จะอ่อนนิดนึงนะครับถ้าเกิดแบตเตอรี่แรงๆเนี่ยไม่ต้องยกวาล์วเลยนะครับอันนี้ต้องยกวาล์วเพราะแบตเตอรี่มันอ่อนนะครับ เห็นไหมครับใช้งานง่ายนะครับเห็นปะรอบดับนี่เด้งบึ๋งเลยนะครับ อ่าอย่าพลาดกันนะครับมีตัวเดียวนะครับตัวนี้ที่เดิมๆใสๆนะครับหลุดจากตัวนี้ไปแล้วก็จะหายากนิดนึงนะครับ ทรัพย์โสภณเจริญยนต์สวัสดีครับ